ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ
นี่ครับ
วันนี้เราจะแกงหน่อไม้ค่ะไปหาหน่อไม้มาแล้ว
ยายสมควรเป็นคน
เดี๋ยวทุกอย่างคือ
นี่ โปรปอกบวบนะครับเนาะอันดับแรกก็ต้อง
พร้อมหมดแล้ว ฮะ สองหน่วยอยู่บ่
สองหน่วยสองหน่วยนี่สองหน่วยนี่
บวมย่านบ่ ว่าแม่นบวมย่านว่าแม่นตัวสันนะบางสิไปแกงหน่อไม้กันเด้อพี่น้องเอ้ย
เอา เอามือขึ้นสมือนี่เด้อสมัยสมือนี่
นี่เราก็จะแกงหน่อไม้ค่ะ
บ่ได้ยากจักคนเด้อสมือนี่แต่ก่อนเสือสันในก็บ่มีเนาะ
คือทุกอย่างเราเตรียมมาหมดแล้ว
บ่มีเสือสันในเด้แต่ก่อน
นี่น้ำยานาง น้ำยานางเราก็ปั่นมาจากที่บ้านแล้ว
บ่ว่าแต่เสือสันในและเสือนุ่งทั้งนอกก็แทบสิบ่มีอยู่แล้วสมัยแตะกี้แต่ก่อนก็มันถูกเนาะสมัยทุกมื้อนี่ใครแหน่
ผู้ชายจะแม่นจังคือบ่ไปเกิดแต่สมัยตะกี้เนี่ยบ่ทันไปส่องหยังหยากเนาะ
โอ้ยเขาก็บ่ได้อยากฟังคือซุมื้อนี่เด้อเนาะอืมเขาก็ฟังความพ่อความแม่แต่ก่อน
ของปลอมของแท้
ฮะ ผู้ใดผู้ใดจะมาหูจักควบเดี๋ยวฟังความพอคุณไหม
เอาแต่ก่อน
โอ้แต่ก่อน
อ่า
นี่หน่อไม้เราก็
มันบ่ได้ลืมความเด้อ
หน่อไม้เราก็ต้มมาแล้วเรียบร้อย เราก็ใส่ไปเลย
นี่ครับน้าตายก็น้าตายก็ต้มหน่อไม้มาแต่บ้านเนาะ
เรียบร้อยแล้วขอบ่หายากนะ
บ่ให้ยากหยังว่าซั่น
ขอมาแกงเอาคลิป
อ่ามาแกงให้มาแกงเฮ็ดกิน
เออ
บ่ให้ยากนะให้ยากแต่ต่อยบวบ
เอาธรรมดาแล้วคนยันยันๆคนยันยันๆก็ให้
เฮ็ดยานาง
ให้ปอกบวบๆยันยันๆ
บ่ยากได้บ่ยากได้
เออ
นมยายสมควรบ่มียาก
เขาบ่ได้ว่านมเขาบ่ได้บ่ได้ว่าอัน
เออ ว่ามาบวบยาน
แขนต้องแรงมันยัน
มามาบวบยาน
หน่อไม้นะ แกงชิบได้แล้วค่ะพี่
เก่งไปเสนอ
ไก่อันหาพอมันก่อนเอาถ้าพี่เข้าไปใส่เบิด
โอ้ยไปเหี่ยว
พอดีญี่ปุ่นมาได้ล่างอยู่
ก็ล่างมาแล้วไก่เฮ็ดลงล่างนั่นล่ะ
อืม
ล่างใส่นี้เลยจักหน่อย
น่าก็พักอืม
โอ้ยข่อยคือ
อันนี้ก็บ่มีเวียกหยังอันสองอันนี้ก็ได้ยอกใส่กัน
นาน
นี่
จะข้างใส่กับยาถอ
เฮาต้มมาแล้วเรียบร้อยเฮาแกงใส่น้ำยะนาง
ตามก้นไปตามก้นไปอ้าว
เฮานี่เด้อเดี๋ยวสิไปตำข้าวเบือก่อนจักหน่อยพี่น้องเอ้ยฟ้าวฟ้าวเฮาก็สิตำข้าวเบือก่อนเด้อพี่น้อง
อ้าว
เก็บใส่กูเนาะบักบวบ
ฟ้าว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 น้ำยะนางสิอันนั้นแล้วเดือดแล้ว
พาสกอนได้ครับย่ายแล้วก็พาพาพาแล้วก็ตัดตัดถ้าเบิ้งถ้าเบิ้งเราตัดไปเราตัดไปถ้าเบิ้งบานนี่
ใส่ สักกระเบือ
น้าตายสิว่าให้ย่ายอีกอยู่บ่ว่ามันย่านน่ะมันบ่ได้ย่านเด้อบานนี่มันบวมนี่เด้อ
โอ้บักบวบเป็นตาแสบเลยนี่
อืม
โอ้บ่ได้ไปให้แม่
บ่แม่นฝ่าวอีหยังได้หัวถากินข้าวอยู่เดี๋ยวนี้ที่เอาแอก น้อยให้กิน
โอ้ยมันบ่มีเอกน้อยเด้อซุมื้อนี้เด้อมันบ่มีเอกน้อยแล้ว
มีหยังสนะ
ตะรอยยิ้ม
โอ้ยได้บ่ายโมงบ่ายสองมีรอยยิ้มแล้วเด้อคันบ่ทันได้กิน
เขาเฮ็ดเขาเฮ็ดเวียกเนาะเขาเฮ็ดเวียกเขาเฮ็ดเวียก
ตะรอยยิ้มเขาเขาสิเปลี่ยนชื่อให้เท่านั้น
ปวดปวดแขนเลย
โอ้พอดีค่ะผมบอกพอดีสั่ง
พอดีอันกินเม็ดมันบ่แม่
แกงใส่หน่อไม้บ่มันมันอ่อนเนาะ
เอาเบิดอยู่บ่เฮ้ย
หอยคือสิเอาโลด
เนาะ
เออ
ก็มีอันนี้มันกินบักบวบนะจงได้
ตำสะเทือนไปหลาย ๆทุ่งเลยนะ
มันแม่น มันแม่นเฮาเฮาบ่แกงมื้อนี้มันสิได้กิน
จังมือใดมันจังสิได้แกงอีกบ่
จักมื้อใดสิได้แกงอีกมันมันสิแกงใส่ปลาก็ยังอยู่อยู่ต้นมันก็ยังอยู่สามหน่วยสี่หน่วย
โอ้ขอฝ้าวแห้งจนขอยลืมหอดถอดเสื้อแขนยาวพอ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 
พูนพูนพูนตำกระเบืออันนี้ก็ใส่ตึงตึงตึงอยู่
ฮะ โอ้ตำสะเทือนหลายบ้านเด้อบ่แม่นสะเทือนสามบ้านเด้อ
พูนพูนบ่ย่านมันย่านบ่นี่ก็ดิ
ฮะ
บ่ย่านมาบวบย่านบ่
บ่ย่านย่านดอก
พันมันบ่ยากบ่มียากมันเป็นน้ำพันอยู่เลย
พันบ่ย่านติพันนี่พันย่านก็ย่านไปเด้อมาบวบนะพันนี่บ่ย่าน
ไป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 แกงไปแกงหัวหน้าพี่น้องหมอฟดแล้วหมอฟดแล้ว
ท่าแพ้กันใช่ไหม
หมอฟดแล้วหมอฟดแล้ว
นี่หมอพ้นแล้วน้าตายรีบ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 
พูดแล้วคนอยากหายปะ
น้าตายรีบรีบพูนพูนอืม
ใจหายครับ ใจหายครบความนี้
อืมใส่กระเบือลงไป
ใส่ขาวเบือใส่ขาวเบือ
คนคนคนกระเบือจังบดเป็นก้อน คนคนคันสั่นกระเบือมันจะเป็นก้อนเด้
ปวดแขนตำบ่ค่อยอันแหลกปานใดดอก
อืมโอ้หน่อไม้แกงหน่อไม้ไล่เด้อแกงหน่อไม้ไล่เด้อนี่
มันสิได้นั่งกินอยู่บ่ยายว่ามันสิไรมันสิบ่ไรบ่
อืมผู้บ่าวไปคุยสาวแต่ก่อนเลยอันถามผู้สาวกินข้าวกับหยังอะมื้อนี้ว่าซั่นผู้สาวว่าซั่นกินข้าวกับแกงหน่อไม้ไล่ว่าซั่นผู้บ่าวคิดตึกโลดโอ้เขาไล่ให้กูลงเมือแล้วบ่ว่าซั่น
ถือถือให้แหน่จังหน่อย
สวัสดี FC นะครับผม
ถือให้แหน่
มาดูว่าวันนี้เรามีเมนูอะไร ตอนนี้กี่โมงแล้วนี่
บ่ายโมงกว่าแล้ว
บ่ายโมงกว่าโอ้ย
แม่นบ่ฮะ เราโอ้สิเข้าบ่ายสองแล้วบ่ายสองแล้วจบปอ
มามามาใส่อันใส่ปลาแดกก่อน
โจก
โอ้
โอ
ย้
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแบบเปล่าได้ยัง
ฟ้ามักบวชยังบ่ทันได้แล้วอยู่
เฮ็ดเฮ็ดแบบเปล่า เฮ็ดแบบเปล่า
อย่าฟ้าวหลายมักบวชบ่ทันได้แล้วอยู่
ฝนหมดกี่สิบลงไปเล่นน้ำแล้วฝนฮวนแล้วฮวนแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อืม
มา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 
โดดน้ำเลยเนาะ
พูนพูนพูนเบิ่งหน้าตาสิเฮ็ดใจร้อนเข้าร้อนเข้าเลยเด้อเออ
ลงน้ำแล้วลงน้ำแล้ว
ย้านอ้ายเพิ่นหิวข้าวเด้อย้านอ้ายเพิ่นหิวข้าว
ใส่อาย ย่านอายได้นี่
ย่านอายได้ยังไง
ย้านอ้ายแฮงๆเด้อนี่
บ่แม่นหยังดอกเขาอยากกินข้าวแล้วมันมันมีคนงานพร้อมอะนะ
ฮึ หอม
ย่านอายเขาเปลี่ยนชื่อให้
อันนี้
หอม อัน หอมปลาแดกใส่แกงหน่อไม้หอมห่วยๆขึ้นมาแล้วเด้อ
ก็สิได้มัน
ของผู้ใดนอนนี่กินได้บ่นี่
นี่เลย
นี่ดิของหมา
หาเอ้ย
ของหมา
เบิดคืออยากเนาะ
ใส่ผักเน่าจักหน่อยบ่มันใส่ผักอีตู่เนาะ
แต่พวกนางยังแสบเด้
อืมใส่ผักเน่าจักหน่อย
เฮา คันเฮาซื้อมาอีหลีเฮาก็บ่อยากกินปานใดดอก
ครับครับ
โอ้โห
ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
น่าตายเอา เออนี่ไม่ไม่ไม่ได้ครับครับโอ้
มาจบไวว่าแท้
ยังว่าแล้ว
ว้าว
เรื่องกำลังถ่ายอยู่ไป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 ครับเลี้ยวเลี้ยวเดี๋ยวว่า
อืม อ๋อ เพิ่นอัน
แกงหน่อไม้ว่าหันเลี้ยวก็จบเร็วคักว่ะ
พอพอพอจบก่อนไปเก็บผักเนาไว้ไว้
เนี่ยพอได้จบก่อน
บ่ใส่ผักให้กูบ่จ้ะ
เออ บ่ใส่ดอก มีผักอีตูนแต่ว่ามันหนังใส่ใส่ผักเนาจังแซ่บ
อืมลูกน้องใจฮ้อนลงไปเล่นน้ำเด้อ
ใส่บ่ผักอีตู
อืม
เดี๋ยวแม่ขึ้นหน้าเบิ่งเบิ่งเอา
บ่ใส่ดอกใส่ผักขาเหรอบ่ต้องใส่ผักอีตูนรอทายให้บักบวบอ่อนจักหน่อย
อันทั้งแก๊สอันนี้ก็คือว่ามันสิเบิดก็บ่เบิดจักเทื่อ
เออ
โอ้ยก็ใส่ซ้ำนี่เนาะเว้าความบ่รู้บ่เบิดง่ายมันก็พูด
แต่ว่าแม่แต่จะ
มันใครก็ซื้อทานอยู่เด้เนาะ
นี่
เออ
เออทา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 
ซื้อทานนี่บ่พอเหลือ
กินโอ้ยบ่ถือว่าใจ
นี่พี่น้องบัดนี้ก็ใส่ผักขา
เสือมันอันนั้นเสือมันอยากตก
ครับ สวัสดีครับ
ฮะ
ว้ายซื้อคือสวัสดีดูแถววะ
ล่ำอีกแล้ว
มาดูคลิป
โอ้บังสองมานี่บังสอง
นะ เออบังสองเด้อบังสองเด้อ
อ่า
บางบางสิกินแล้วเนาะบ้าน
บังที่กินเด้อบานเด้อบังสองเด้อ
โอ้ ลูกน้องก็ได้เนาะทางหมาพุ่น้
โอ ยครับฟดเบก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 เลยเด้อนี่เด้อแกงหน่อไม้ฟดเบกเบกเลยเด้อนี่
อืม
โอ้
ใส่ผงชูรสก็เด้อพี่น้อง
ฮะ
ใส่หอยเดียนละ
ของของเสียของนัว
ปิดแก๊สปิดแก๊ส
หืม
ปิดแก๊สก่อน
กินมาเออ
ปิดถังให้
อืม
ติดแก๊สติดแก๊ส
นี่คือ
เอาตัวใหญ่ๆมาบานนี้
ตัวเด็กคือหยังเนี่ย
นี่
เอามาอันเอาอันนี้มาใส่รอบสุดท้าย
เออมันกะเขียว
คลอโรฟิลนะครับผม
แต่ว่ามันวันนี้ใบยะนางมันอ่อน มันก็เลยไม่ ไม่เขียวเท่าไหร่ แต่ว่ากะเขียวอยู่
อืม สูตรเด็ดเพิ่น
เออสูตรเด็ดนี่แหละเวลาเขาขายเป็นหยังจังน้ำเขียวน้ำเขียวอะ
โอ้ยพี่น้องเลย มาได้ FC เด้อมากินข้าวนำกันเด้อ
ขอจงไว้หน่อยโพด
สิใส่สิใส่ผ้าขาวดีถึง
อืม
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ หิวแล้วหิวแล้ว
เออ
บ๊ายบาย
เออหมอลำวง.